ล้างสปริงหน่อยก็ได้ อ่ะดูโช้คตัวเก่าดิ ทำไมมันยุบน้อยจังอ่ะ ยุบแค่นี้เหรอ ฮะ ระยะยุบมันน้อยเหรอ โอ้นิ่มโพด ขี่ไปน้ำย้วยนี่นี่ดูนี่นี่นี่อันนี้ปรับเบอร์สี่อยู่นี่นี่ โอ้ กดไม่ลงเลย นี่ ตัวนี้ปรับเบอร์สี่อยู่นะนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนใส่โปรเฟนเดอร์ดู ดูระยะยุบมันนิ่มเกินนี่ เอเวอเรสต์น้ำหนักมันเยอะมันมันต้องมันต้องหนืดนิดนึง ไม่งั้นรถมันจะโค้งเวลาวิ่งโค้งเข่ง ข้างหลังเปลี่ยนข้างหลังเปลี่ยนไปแล้วนี่เหลือข้างหน้า เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ไปเป็นลองกัน ลองสนามออฟโรดเราเนี่ยข้างๆร้านเนี่ยนะ อันนี้เป็นปรับแปดนะครับตัวนี้ โอเค เอา